สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อ เขาอยากให้คุณรู้ว่า เขาอยากให้คุณรู้ว่าอะไร Chariot Three of Pentacles Two of Pentacles สามดาบ High Priestess King of Cups Seven of Swords Nine of Wands The Fool Ace of Wands เขาเคยนอกใจคุณใช่ไหมอะ อาจจะไม่ใช่ทุกคนก็ได้นะ แต่อันนี้ผู้อ่านมีความรู้สึกอย่างนั้น มีความรู้สึกว่าเขาเคยทำร้ายจิตใจคุณ เป็นเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคน เป็นเรื่องของลับลมคมใน เป็นเรื่องของการปิดบังซ่อนเร้นความลับอะไรบางอย่างเอาไว้ เคยทำแต่คิดว่าคุณน่าจะรู้แล้ว คือเรื่องมันเกิดมาแล้ว มันน่าจะผ่านมาแล้ว ตอนนี้สิ่งที่เขาอยากให้คุณรู้ หรืออยากพูดกับคุณ อยากบอกกับคุณเนี่ย ก็คือ ตัวเขาเองอะนะคะ เขาพยายามที่จะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ พยายามหนักมาก เพราะว่ามันเหมือนกับ มันอาจจะเป็นนิสัยเขาก็ได้เนาะ นิสัยหรือ ขอโทษนะ อาจจะเป็นสันดานอะไรอย่างเงี้ย สำหรับบางคนเนาะ มันเป็นอะไรที่แก้ยากอะค่ะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะทำตัวเจ้าชู้ ทำตัวแบบ เหมือนคนที่ไม่มีพันธะ ทำตัวเป็นอิสระ รักอิสระ เจ้าชู้ กรุ้มกริ่ม ไปกับคนนู้นไปกับคนนี้ ซึ่ง มันทำให้คุณเจ็บปวด มันทำให้คุณเสียใจ การที่เขามีลับลมคมใน มีความลับแอบซ่อน มันเป็นเรื่องราวในอดีต สิ่งที่มันเกิดขึ้น เขารู้ว่าเขาผิดกับคุณ เขาทำให้คุณเสียใจ และตอนเนี้ย เขาเองเนี่ย เขาก็เจ็บปวด เขาก็เสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เขาพยายามที่จะ เปลี่ยนแปลง พยายามที่จะ กลับเนื้อกลับตัว คืออยากขอโอกาสคุณอีกครั้ง ให้โอกาสเขาได้ไหม ให้โอกาสเขาได้แก้ตัว คือตอนนี้เขากำลังจัดการจัดระเบียบชีวิตตัวเอง มันยากนะ เพราะว่ามันเป็นชาริออตผู้อ่านมีความรู้สึกว่ามันยาก แต่เขาจะทำให้ได้ เขาดูมีความมุ่งมั่นว่าเขาจะต้องทำให้มันได้ ทำให้สำเร็จเพราะอะไร เพราะเขารักคุณ พอเขาสูญเสียคุณไปแล้ว หรือรู้สึกว่ากำลังจะสูญเสียคุณไปจริงๆเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ยไม่ได้ละ เขาจะเป็นแบบนี้อีกไม่ได้ เนี่ย คนเราอ่ะ กว่าจะมารู้ตัว กว่าจะมาสำนึกได้อ่ะ ก็ต่อเมื่อ มันเกิดเหตุแล้ว มันกำลังจะสูญเสียสิ่งสำคัญ สิ่งที่มีค่าไปจริงๆอ่ะ ถึงจะเห็นว่าสิ่งนั้นอ่ะ มีค่า คนเราเนี่ยทำไมจะต้องรอให้ถึงเวลานี้ด้วยก็ไม่รู้นะคะ เหมือนแบบไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา คนประเภทเนี้ยนะคะ ทีเนี้ยเขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาพยายามนะ เขาจะไม่ยอมแพ้นะ เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ เขาอยากคุยกับคุณ แล้วตอนนี้เหมือนเขา นอกจากเขาจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องนิสัยแล้วเนี่ย เขาจะกลับมาดูแลตัวเองในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัว กลับมาใช้ชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม ทำตัวให้มันดีขึ้นกว่าเดิม จากที่เคยทำตัวเหลวไหล เคยทำตัวชิลๆ ไม่คิดถึงอนาคต ไม่มีการวางแผนอนาคต เจ้าชู้ ไม่ตั้งใจทำงาน ไม่ตั้งใจสร้างเนื้อสร้างตัว คือหาเงินมาได้ก็ใช้ไปกับการเที่ยว ใช้ไปกับการ ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ไม่มีคิดหน้าคิดหลังอะไรก่อนอย่างเงี้ย แต่ต่อไปอ่ะ ตอนเนี้ย ณ จุดเนี้ย เหมือนเขาคิดได้ละ และเขากำลังพยายามที่จะเปลี่ยนทุกอย่างให้มันดีขึ้น รวมทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิต ทั้งเรื่องของนิสัยของเขานะคะ ที่เคยเจ้าชู้ พยายามจะเลิก พยายามจะ ลดละเลิก พยายามจะกลับมาจัดการอะไรให้มัน เข้าที่เข้าทางอะค่ะ อะไรที่ควรจะทำ ก็ทำ อะไรที่ไม่ควรจะทำ เขาก็จะพยายาม ละทิ้ง ละเลิก เขากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ด้วยแหละตอนนี้นะกำลังเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บเงิน หาเงินนะคะหาเงินมาได้จากที่เคยใช้จ่ายไปฟุ่มเฟือยใช้ไปกับการเที่ยวการเปย์คนนู้นคนนี้ ก็จะเริ่มคิดได้ละเริ่มเก็บแล้ว เขาอาจจะไม่บอกคุณเรื่องนี้หรือคุณอาจจะไม่รู้เรื่องนี้ก็ได้ว่าตอนนี้เขากำลังมีความคิดในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วนะ เพราะว่ามันดูเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันอาจจะเป็นความลับที่อยู่ในใจของเขาเขาก็อาจจะไม่ได้มาพูดไม่ได้มาบอกคุณว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่เขาคิดอะไรอยู่ อ่ะก็ให้ไพ่บอกแล้วกันเนาะ ว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ย คือเขาก็พยายามอะค่ะพยายามที่จะเปลี่ยนแปลง เขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาก็เจ็บปวดนะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรื่องราวที่เขาเคยทำที่เขาเคยทำร้ายคุณเคยทำตัวไม่ดีมาก่อน แล้วเขาก็ ผู้อ่านรู้สึกว่าเขามีความเหนื่อยมีความ ในการพยายามอะค่ะ ผู้อ่านถึงได้ใช้คำว่าสันดานในตอนแรกเพราะมันดูเป็นอะไรที่แก้ยากมากๆแต่เขาก็พยายามที่จะเปลี่ยนตรงนั้น มันก็คล้ายๆกับ เหมือนคนติดยาเนาะ แรกๆมันก็คงจะเลิกยากอะค่ะก็คงจะทรมานลงแดงอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> แต่ว่าถ้าเขามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจอ่ะเราก็ต้อง ให้กำลังใจเขาเนาะเชื่อมั่นในตัวเขาเอาใจช่วยแล้วกันขอให้เขาทำได้ขอให้เขาทำสำเร็จแล้วกันแล้วก็กลับมาเป็นเขาในเวอร์ชั่นใหม่ที่ดีกว่าเดิม แต่เขาจะต้องเปลี่ยนก่อนนะแล้วคุณค่อยให้โอกาสเขาถ้าคุณรีบให้โอกาสเขาเนี่ยผู้อ่านก็กลัวว่าคุณจะได้เขากลับมาในเวอร์ชั่นเดิม เวอร์ชั่นที่ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงเต็มร้อย เปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนคนที่เลิกยาแต่แบบยังเลิกไม่สนิทอะค่ะ อาจจะเพิ่งเลิกได้ แต่ความใจแข็งเนี่ยมันยังมีมากไม่มากพอมาเห็นอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่ล่อตาล่อใจเนี่ยก็อาจจะแบบหวั่นไหวได้อีกอาจจะกลับไปเล่นยากลับไปติดยาได้อีกอันนี้ผู้อ่านไม่ได้ว่าเขาติดยานะแค่เปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆแค่เปรียบเทียบให้ฟังเหมือนคนติดยาแล้วแบบเพิ่งเลิกอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอไปเห็นยาที่เคยเล่นเคยใช้แล้วมันแบบมันสั่นอะ แบบนั้นอะ เหมือนในหนังในละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณนั้น มันอาจจะต้องใช้เวลา ใช้ความอดทนใช้ความพยายาม แล้วถ้าคุณเนี่ย ไปใจอ่อนกับเขาง่ายๆ เขาก็อาจจะยังแบบ ยังเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้แบบ100%น่ะ ผู้อ่านก็กลัวว่าเขาจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเองตัวคุณเองอ่ะก็ต้องใจแข็งให้มาก ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้อง ตัดขาดจากเขาไม่คุยกับเขาเลย หมางเมินเขาไปเลยตัดขาดแบบไม่ บล็อกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ใช่นะ ถ้าคุณยังรักเขาอยู่ยังอยากให้เขากลับมาอยู่ คุณสามารถที่จะพูดคุยกับเขาได้ แต่ก็บอกเขาว่าเออคุณก็จะดูพฤติกรรมเขานะ คุณยังไม่ได้ให้เขากลับเข้ามา100%นะ คุณขอดูไปก่อน อะไรอย่างเงี้ย ถือว่าให้โอกาสแต่ไม่ได้ให้แบบเต็มที่ ให้เป็นเพื่อนไปก่อน จนกว่าเขาจะพิสูจน์ให้คุณมั่นอกมั่นใจได้ว่า เขาเปลี่ยนแปลงแล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณค่อยให้เขากลับมาแล้วกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ข้อความเพิ่มเติมนะคะ เผื่อว่าเขามีอะไรเพิ่มเติมที่อยากจะบอกกับคุณหรืออยากให้คุณรู้นะ ตอนนี้นะผู้อ่านว่าเขาทำงานหนักมากนะคะ ทำงานหนักในที่นี้หมายถึงทำงานทำการอะนะทำงานหาเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออแล้วก็ระวังนิดนึงเนาะบางคนน่ะใช้วิธีหาเงินแบบผิดๆคือไม่ได้หาเงินแบบคนปกติทั่วไปแบบขาวสะอาดทำงานแล้วก็ได้เงินได้ค่าตอบแทนมาได้เงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนน่ะ คนของคุณบางคนน่ะนะคะเลือกที่จะใช้วิธีที่เป็นทางลัด หรือหาเงินได้ง่ายหาเงินได้เร็วแบบ เป็นเส้นทางสีเทาอะไรอย่างเงี้ยก็มี อันนี้ก็ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีโอกาสก็เตือนเตือนเขาหน่อยแล้วกันว่าอย่าทำแบบนั้นเลย เพราะเดี๋ยวจะลำบากในอนาคต ให้ใช้วิธีหาเงินแบบปกติธรรมดาดีกว่านะคะ ให้มันช้าแต่มันชัวร์ It's my fault นะยอมรับผิดละใบแรก เขาบอกว่าเป็นความผิดของเขาเอง เห็นไหม เคยทำผิดกับคุณจริงๆด้วย Will you marry me เร็วไปไหมเนี่ย เธอแต่งงานกับฉันไหม เธอจะแต่งงานกับฉันไหม เร็วไปเกินกว่าที่คุณจะตอบว่า yes นะคะ ยังไม่ควร say yes ตอนนี้นะคะ ถ้าเขายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง แบบ100%อย่าเพิ่งไว้ใจนะคะ I really want to meet you ฉันอยากเจอเธอจริงๆ I'm very busy อ่ะนั่นแหละอย่างที่บอกนะคะ เขายุ่งมากๆเลย ช่วงนี้เขาทำงานหนักเขาหาเงิน แต่ผู้อ่านมีความกังวลนิดนึงว่าไองานที่เขาทำเนี่ย นอกจากงานที่สุจริตได้เงินมาแบบปกติแล้วเนี่ย กลัวว่าเขาจะใช้ทางลัดวิธีลัด หรือว่างานในเชิงที่เป็นสีเทา I made a stupid mistake นี่ไง ฉันทำผิดเรื่องโง่ๆนะคะ ก็รู้ว่าเป็นเรื่องโง่ๆ เป็นเรื่องที่มันผิดแต่ก็ทำอ่ะ I wish you were here ฉันอยากให้เธออยู่ตรงนี้ We meet at the wrong time and the wrong place. เราเจอกันผิดที่ผิดเวลา We are so far away but our heart are together. ถึงแม้ตัวเราจะไกลกันเนี่ยนะ แต่ว่าหัวใจเราก็อยู่ด้วยกันนะ Only you can make me cry, make me smile like a fool. มีแค่เธอเท่านั้นแหละที่ทำให้ฉันร้องไห้ ทำให้ฉันยิ้มได้เหมือนคนบ้า Are you mad at me? เธอยังโกรธฉันอยู่หรือเปล่า เห็นไหม มีประเด็น <laughs> เหมือนอย่างที่ว่ามานั่นแหละนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ